สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศลม <laughs> ลมหนาวค่ะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวไปค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้ก้อยหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไว้มาจากร้านไทย ก้อยหอยจริงๆค่ะ ไม่ได้จกตาหลอกนะคะ ก้อยหอยเขาแช่แข็งมาให้เรา แล้วเราก็มาละลาย แล้วก็มาก้อย มาค่ะ มาซิมเห็ด เห็ดดำหวาน เห็ดดำหวานที่สาวเดือนทำเนาะ แกะออก เอามาซิมเบิ่งว่ามันเป็นไปค่ะพี่น้อง เป็นจักมื้อละบุ 3-4 มื้อละ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> มาชิมดูซิว่ามันเป็นเนี่ย เป็นแหนมไหมเนี่ย <laughs> ซิมพี่น้อง บ่ซิม บ่เป็นก็เอาไปไว้ห่อหนึ่งเนาะ นะ ได้กลิ่นเปรี้ยวแล้วพี่น้องค่ะ มาบัดที่นี่ มีข้าวเหนียวด้วย โอ้ พุ้นละ ข้าวเหนียวค่อยต้องห่อดีๆเลย มาค่ะพี่น้อง แนวแก้หนาวแก้คาวก็ว่ากันไป เบิ่งลมโลดจ้ะ ขออภัยถ้ามันมีลมเข้าเสียงไมค์ แก้หนาว บ่ได้มือสั่นอันขาดเลยจ้ะ หนาว <laughs> ป๊าด จับ มา มาพี่น้อง ผักก็เล็มมากับสวนเนาะ งามเสย หนาวก็ได้ขนาด กาดหิน ผักกาด แตง เขือ แข้ง ลูกโดด หอมบั่ว โอ้ย แซ่บ เว้าหลาย เว้าหลาย แซ่บแซ่บ ปรับกล้อง อาจจะขาวๆแล้วพี่น้อง แซ่บเบอร์นี้ มาค่ะ มาซิมแหนมเห็ดเฮา เฮ็ดกินอันทุกปีอะค่ะ ได้เฮ็ดมา แซ่บ แซ่บจริงๆ รส แซ่บอะ เอ้า แซ่บโพดโพ บักโมบักแตง แหนมเห็ดเข้ามา แซ่บ ทุกอย่าง มันสิเบิด กินแล้วแซ่บๆ ล้มอย่าง ยังค่ะ ก็แซ่บแหนมเห็ดพี่น้อง สุดยอด ผักอันเนี้ย กรุบกรุบ ไม่สวยแล้ว ผักหนาว แก ผัดเชียวปี เจ้าเดือนไว้ตะคันสุก อุ๊ย แซ่บ แซ่บเสย <laughs> คือบ่ได้เฮ็ดกินโดนอะเนาะ ถึงแม้ฤดูมันยังได้เฮ็ดกิน แก้มหอม เนื้อแซ่บๆ มาแบบ ขอเปลี่ยนทางใหม่ก่อน ปวดขา คำใหญ่ๆค่ะ เหนมเห็ดแซ่บ แล้วเป็นไงใส่ แซ่บอะไรเบอร์นี้ สดหอยตาม สุดยอด สุดยอด อันนี้ใหญ่ๆเลย ลม ขออภัยถ้าลมแรงนะคะ อยากได้บรรยากาศ มันแดดอยู่จ้ะ มันแดดทั้งคืน กินแต่ในบ้านจะเบื่อ หอมแดง แบบกรุบๆซอยตะไคร้ใส่หัวหนึ่ง เดี๋ยวต้นหนึ่ง มันแข็ง อยากกินครับ ลมมา เขาก็เลยแห้งแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ไว้กินวันหลัง นั่งหลายหัว ถ้าเป็นแล้วต้องเอาใส่ตู้เย็นเลยค่ะ กินได้เป็นอาทิตย์อยู่ แหนมอะ ตอนนี้ส้มดีละ ปลาสด มันสิเซ้งก่อน หนาวมันเซ้งจ้ะ ถือมะนาวแล้ว รู้ว่าเขาไหม้บ่ เผ็ด ขออนุญาตกินให้หมดค่ะ แหนม ครับ บ่ไหว นั่งเล็มในบ้านคือเก่าค่ะ หนาว ลมแรง เอาละพี่น้องจ๋า สาวเดือนหนาวค่ะ จ๋า ไม่ออกมามันหนาว แม่จะเข้าบ้านแล้ว คนหน่อยอยู่ในบ้าน <laughs> หนาวบ่ไหวค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อในบ้านเนาะ ไอพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือน ไม่เพียงลูกมา อยู่นานไม่ได้หนาวเนาะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะ มานั่งแม่ตักแม่มาละ มาทางข้างหลัง เข้าข้างหลัง มันลมแฮง เข้าบ้านไป เข้าบ้านไป มันลมลูกไป ไป ไล่เข้าบ้านแล้วพี่น้อง บ่ไหวอีหลี ลมแฮงหนาว ไปละจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขออภัยเสียงลม อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ